สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ช่วงนี้ก็มีเรื่องให้ทุกคนหวีดกันไม่หยุดเลยนะครับ บทจะมีก็มีมาเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็กรี๊ดกร๊าดกันไปนะครับ เมื่อวานก็มีทั้งออกรายการไลฟ์นู่นนี่นั่นนะครับ ก็มีเรื่องให้ทุกคนดีใจชื่นใจกันขึ้นมาครับอ่ะแต่วันนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรมาให้หวีดครับ เป็นเรื่องเก่าด้วยซ้ำไป พอดีไปอ่านบทสัมภาษณ์ของแอลครับ ไปย้อนดูข้อหนึ่งครับทำให้รู้ว่าเฮ้ยน้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่จริงๆ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อของน้องเลยอ่ะเดี๋ยวงงกันว่าทำไมอยู่ๆมาพูดแบบนี้นะครับ พอดีบทสัมภาษณ์ของแอลในข้อนี้เนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยเขาก็พูดถึงวันเกิดน้องลิศที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาก็ถามว่าเนี่ยน้องเกิดวันที่27มีนานู่นนี่นั่นใช่ไหม น้องก็ให้คำตอบว่าใช่น้องเกิดวันนี้แหละ แต่ว่าน้องเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ น้องบอกว่ามีแต่เลขอายุเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นไม่หยุด แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับอ่ะทีนี้แอลเขาก็ถามกลับครับ เป็นคำถามที่ดีเหมือนกัน เขาถามว่าแล้วต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยให้มันเข้ากับอายุที่มันเพิ่มขึ้นด้วยเหรอคำถามแอลเขาก็ติดกวนนิดๆเหมือนกันนะครับอ่ะน้องลิศเขาก็บอกว่าก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าน้องคิดอยู่เสมอว่าเนี่ยเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้วน้องก็รู้ว่าเวลามันไม่เคยย้อนกลับไป มันมีแต่เดินไปข้างหน้า น้องบอกว่าน้องอ่ะอยากมีประสบการณ์ แล้วก็อยากรีบลองทำอะไรแบบหลายๆอย่างเลยนะครับ ที่น้องบอกว่าน้องสามารถทำได้ในช่วงอายุเนี้ยก็คือในช่วงอายุวัยนี้นี่แหละ คือน้องอ่ะอยากทำอะไรหลายอย่างมีโปรเจกต์มากมายในหัวนะครับ มันทำให้ได้รู้เลยว่า ลิซ่าคือแบบเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่จริงๆนะครับ แล้วก็พร้อมจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่าอายุอ่ะมันจะเพิ่มขึ้น หรือว่ามันจะเท่าไหร่แล้ว แต่มันแค่อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากสร้างประสบการณ์หลายๆอย่างที่ยังทำได้ในช่วงอายุนี้นะครับ เราก็ภาวนานะครับ หวังว่าอยากให้น้องเนี่ยมี power เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือให้น้องมีอำนาจในการตัดสินใจหลายๆอย่าง เพื่อที่ให้น้องอ่ะได้ไปทำอะไรอีกหลายๆอย่างหลายๆแง่มุมนะครับ เพราะเราก็คิดว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากเห็นลิซ่าแค่ในแง่มุมของการเป็นศิลปินนักร้องหรือว่าเป็นแฟชั่นไอคอนนะครับ หลายๆคนเลยรวมถึงตัวแอดมินเองก็อยากเห็นไปยันงานแสดงนู่นนี่นั่นเป็นกรรมการงานเดินแบบหลายๆอย่างเลยครับ ก็เชื่อว่ามันก็ยังเป็นอีกหลายๆเรื่องเนี่ยที่น้องอ่ะอยากจะเอามาทำในชีวิตในช่วงวัยนี้นะครับ ก็คือ แน่นอนครับน้องอ่ะเจ๋งตรงที่ไม่คิดเลยว่าอายุอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าสนใจแค่โฟกัสแค่ว่าอายุช่างมันอยากทำอะไรอยากสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับอ่ะ มันเป็นบทสัมภาษณ์บทหนึ่งของแอลนะครับจริงๆเนี่ยมันมีหลายข้อมากมายเลยแต่ว่าข้อนี้รู้สึกอ่านแล้วมันดีครับมันไม่ใช่แค่ตัวน้องลิศเองหรือว่าหลายๆคนเนี่ยคือดึงไปเป็นประสบการณ์ชีวิตได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำตัวให้มันสมกับอายุหรอกครับแต่ว่าเราแค่ต้องหลงไหลกับ passion อะไรแล้วก็ทำอะไรลงไปนะครับ วันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งคลิปสั้นๆกับบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับหยิบมาฝากกันให้รู้ว่าน้องนี่แหละเป็นคนที่ไม่เคยคิดอยู่กับที่เลยทำตลอดเวลาอยากมีประสบการณ์ตลอดเวลาเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ